ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ตอนที่ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพจผู้แปลเพจแปลอะไรด้วยนะครับถ้าใครตามแฟนเพจพี่เขาผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ ไอ้บ้าที่ไหนบังอาจมาแกล้งข้า สถาบันฉางมู่ พี่เฉินหยานข้าได้ตรวจสอบมาแล้วพบว่าเยซวนผู้ที่ทำให้ซูลี่บาดเจ็บสาหัสเป็นผู้ฝึกกระบี่แถมอันหลันซิ่วยังบอกว่าเขาคือเพื่อนสนิทแบบนี้เราจะฆ่ามันได้จริงๆเหรอครับ มั่นใจได้เพราะตอนนี้ข้ามีกระบี่ดาราอยู่ยังไงล่ะเพียงแค่ฆ่ามันได้ท่านรองคณบดีจะทำให้ข้าเป็นศิษย์หลักแม้ว่าจะต้องเป็นปรปักษ์กับอันหลันซิ่วมันก็คุ้ม ฮ่าฮ่าศิษย์พี่ความคิดของท่านช่างล้ำเลิศ เย่ซวนอย่าโทษข้าเลยหากเจ้าต้องตายเพราะการตายของเจ้าถือเป็นสิ่งสำคัญในการเลื่อนตำแหน่งของข้ายังไงล่ะ เออฮ่าฮ่าท่านคณบดีเมื่อกี้ท่านกับอันจื้อพูดอะไรเกี่ยวกับข้อตกลงของสถาบันฉางมู่มันคืออะไรงั้นเหรอ หากเจ้ารู้แล้วเจ้าจะตัดสินใจยังไงมันก็สิทธิ์ของเจ้า ในอดีตที่ผ่านมาของราชวงศ์ได้เกิดการต่อสู้ที่น่ากลัวระหว่างสถาบันฉางมู่และสถาบันฉางหลาน แต่ท้ายที่สุดสถาบันฉางหลานก็พ่ายแพ้อย่างไม่มีชิ้นดี สงครามในครั้งนี้สถาบันฉางหลานไม่เพียงแต่จะสูญเสียมรดก แต่ยังผนึกวิญญาณของศิษย์สาวกที่ล่วงลับไปแล้วของสถาบันฉางหลานไว้ในสุสานดาบแห่งความอัปยศ มันอาจจะเป็น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้อตกลงงั้นเหรอ เพื่อให้ศิษย์ที่ตายไปพักผ่อนอย่างสงบเราสถาบันฉางมู่ได้จัดให้มีการแข่งขันต่อสู้ในทุกๆสามปีตราบใดที่ศิษย์ของเราในสนามประลองชนะเราก็จะสามารถปลดปล่อยจิตวิญญาณได้ งั้นก็แปลว่า เรายังไม่เคยชนะเลยงั้นเหรอ ใช่การต่อสู้ครั้งก่อนทำให้สถาบันของเราสูญเสียสาวกเกือบทั้งหมดและทรัพยากรทั้งหมดก็ถูกยึดไปโดยสถาบันฉางมู่จนท้ายที่สุดฉางหลานก็มีแต่ตระกูลจีของเราเท่านั้นที่ยังเหลือรอด ถ้างั้นแปลว่าตอนนี้เราจะต้องสู้กับสถาบันฉางมู่งั้นสิ ไม่เราสู้มามากพอแล้วข้าอยากให้เจ้าเลือกเพราะตอนนี้ยังพอมีเวลาที่จะถอนตัว ข้ามีเรื่องบาดหมางกับสถาบันฉางมู่อยู่พอดี ยิ่งไปกว่านั้นข้าเยซวนจะไม่ลืมความเมตตาของคณบดีที่เคยช่วยหลิงเอ๋อไว้อย่างแน่นอน และข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าเช่นกัน ข้าเองก็เคยเจอสถาบันฉางมู่มาแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยสักนิด ข้าก็ด้วย เป็นไงล่ะอันเจอ ปู่มองคนไม่ผิดหรอก ปู่บอกแล้วว่าพวกเขาจะต้องเลือกอยู่อย่างแน่นอน มีแต่พวกคนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่กลัวความตาย เฮ้ย ที่นางเป็นเช่นนี้เป็นเพราะพ่อแม่ของนางเสียชีวิตด้วยมือของสถาบันฉางมู่ นางก็เลยกังวลว่าพวกเจ้าอาจจะเป็นเช่นเดียวกัน ข้าเข้าใจ เนี่ยเนี่ยตาแก่ท่านก็เห็นแล้วนี่ว่าเราจะต้องเข้าร่วมการประลองสุดอันตรายเพื่อสถาบัน ท่านยังไม่แบ่งทักษะการต่อสู้กับพวกเราบ้างเลยงั้นเหรอ แบ่งปันน่ะคำว่าแบ่งปัน แบ่งปัน มั่นใจได้เลยจากนี้ไปข้าจะฝึกให้พวกเจ้าเอง วันถัดไป ผู้เฒ่าจีนี่ท่านเรียกตัวอะไรออกมาเนี่ย หมาป่าวิเศษระดับวอลเล่ ความรู้ยอดเยี่ยมสมแล้วที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์ประหลาด น่าเสียดายที่ตัวนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับเจ้าหรอกนะ เสี่ยวโม่เจ้าไม่ชอบการวิ่งใช่ไหมล่ะ แม้ว่าความเร็วของเจ้ากับหมาป่าวิเศษตัวนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก แต่ในแง่ความแข็งแกร่งเจ้าเทียบมันไม่ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นข้าถึงเอามันมาเพื่อให้เจ้าออกกำลังกายยังไงล่ะ เจ้าจะต้องออกกำลังกายเยอะๆ จะได้แข็งแกร่งนะรู้ไหม ตาแก่จีนี่ท่านหมายความว่ายังไง ทั้งหมดนี้จะดีต่อตัวเจ้านะเสี่ยวโม่ หากเจ้าไม่วิ่งข้าเกรงว่าตะเกียบบนโต๊ะอาหารค่ำของสถาบันฉางหลานจะต้องลดลงแล้วนะ ชิบหายแล้วไง ตาแก่จีท่านมันบ้า ช่างน่าสังเวชยิ่งนัก โชคดีที่ไม่ใช่ข้า ตาแก่จีท่านมันไม่ใช่มนุษย์ คณบดี ข้ารู้ว่าเจ้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดทุกวันที่ภูเขามัง ข้าเดาว่าไม่มีสัตว์ประหลาดชนิดไหนที่เจ้าไม่รู้จัก ดังนั้นข้าจึงจัดเตรียมสิ่งนี้เอาไว้ให้เจ้า สิ่งนี้คือ ไม่ต้องถาม ไปเลย ไปที่ต้นน้ำและไปที่เหนือน้ำตก แล้วร่างกายของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นจากธรรมดาเป็นอย่างมาก ถึงตาเจ้าแล้วละดูจากศักยภาพของเจ้าแล้วในเมืองหลวงจักรวรรดินอกจากอันหลันซิ่วเจ้าก็ไม่เคยแพ้ใคร ขอบคุณสำหรับคำชมครับท่านคณบดี ทักษะมาที่ดีที่สุดของเจ้าคืออะไรงั้นเหรอ กำปั้นทลายภูผาทักษะการต่อสู้ระดับพื้นดินครับ ใช้กำปั้นของเจ้าทำลายภูเขาลูกนั้น ทำลายงั้นเหรอ สามวันต่อมา ข้าทำแบบนี้มาสามวันแล้วยังไม่มีวี่แววที่จะพังทลายเลยสักนิดผู้เฒ่าจีคิดอะไรของเขาถึงให้ข้าทำลายภูเขาด้วยกำปั้นของข้า แม้จะอยู่ในสถานะร่างสีทองก็แล้วแต่ร่างกายก็ยังได้รับบาดแผลอยู่การฝึกแบบนี้มันจะได้ผลกับข้าจริงๆเหรอ เออไปถามผู้อาวุโสดีกว่า ภายในหอคอยเรือนจำ ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าข้ามีเรื่องบางอย่างจะถามท่าน ท่านหายไปไหนงั้นเหรอไม่ใช่ว่าท่านจะอยู่ที่นี่ตลอดไม่ใช่หรือไง โพโสนั่นท่านใช่ไหม ท่านอย่าล้อเล่นกับข้าสินี่มันแปลกเกินไปแล้ว นั่นใคร ดูเหมือนจะมาจากหอคอยชั้นที่สอง นี่มัน ผู้อาวุโสเคยบอกว่ามีสัตว์อสูรที่ชั่วร้ายอยู่บนชั้นที่สองถ้ามันหลุดออกมาข้าจะต้านทานมันได้ไหมนะ นี่คือ นี่คืออะไรนี่สำหรับข้างั้นเหรอ เอ่อนี่ ร้องไห้งั้นเหรอนี่เจ้าต้องการให้ข้าปล่อยเจ้าออกมาอย่างนั้นเหรอ มาอีกแล้ว ยิ้มงั้นเหรอ แน่นอนว่าข้าต้องการให้เจ้าปล่อยข้าออกไป ฐานการเพาะปลูกของข้าในตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าอสูรยักษ์ตัวนี้เลยแม้แต่น้อย อีกอย่างตอนนี้ข้าก็ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสอยู่ที่ไหน ถ้าข้าปล่อยเจ้าออกมามันจะต้องเกิดหายนะ และข้าคงจะมีปัญหาใหญ่ตามมา ดังนั้นในตอนนี้ข้าจึงยังปล่อยเจ้าออกมาไม่ได้ แต่เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกนะ เมื่อข้าแข็งแกร่งพอที่จะควบคุมเจ้าได้เมื่อไหร่ ข้าจะต้อง จะต้อง <laughs> จบคลิปแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ โอเค ไปละครับ ฝันดี